มาเจอพวกพี่ๆเขาโดยบังเอิญนะครับใครจะว่ายอย่างไรฉันก็ยังรักแอนลองเพลงนี้ทำไมเนี่ยอยู่กับเขาพี่แอนครับมาเจอโดยบังเอิญแมปนี้ก็เพิ่งเคยเล่นครับเล่นกาก็อย่าด่าผมนะมันได้แค่นี้แหละครับ ฝีมือของเราอะไรลงมาปั๊บบังเกอร์อยู่ข้างบนนี้ปลอดภยัยหรือเปล่าวะน่าจะปลอดอยู่มากของตรงนี้มันเหวอ่ะฮะขอสักอันนะพี่เดีย๋ยวเอาไปหมดหนะ แบ่งน้องแบ่งนุ่งด้วยนะแบ่งน้องแบ่งนุงนงนงงน่งด้วยนะหาอะไรงานนี้มาไม่ได้หรอกพรหน้าพวกพี่เขนาน่าจะคุมไปแล้วล่ะ ไปสำรวจพวกถ้ากลับมาได้เก่งถ้าแกกลับมาได้แกเก่งสักสามเลยแล้วกันอ่าแกกลับมาได้แกเก่งครับเฮ้ยไปได้เหรอโดนไหมโดนไหม โอ้โหมันมากันเป็นฝูงเลยเว้สีเขียวพวกไหนพวกเราสบายใจป๊บป๊าบามันก่อนเลยปาละมอนี่แหละเห,หมาะดีนะักไอเจ้านี่ด้วยหนึ่งตัวครับเอาไว้เก็บคนล่มของเขานะฮะ ไฟฟ้าเราต้องมาครับต้องมาสีเซียวพวกไหนพวกใครพวกใครพวกใครแน่แน่มาแล้วเว้ยลงได้นะครับนี่ทุบปั๊บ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 นั่งก่อนอย่าเพิ่งให้มันรู้ตัวอย่าเพิ่งไปยิงเขาบักห้ำไปยิงยิงนี่เลย ยิงยิงไล่กัดไปเทีบเขาครับเดินมาเดินมานีปสนใจกับมันเฮ้ยโอ้เยอะจัดมาใครไมเนี่ยสวยงามแอบย่องมาย่องมา ยองไปครับหัวที่ไหนก็ใจเรานะอ่าลงตรงไหนปะลงตรงไหนปะที่เคยลงได้เป็นประการครับเราต้องลงบินวนเลยไปเฮ้ยบินวนเลยไปเฮ้ย แกลเล็บเราต้องมาครับแกลเล็บเราต้องมาแล้วงานนี้ลมผมอยู่ไหนลงมาได้หรือเปล่าอีกหนึง่งเก็บคน่อยดิ รูปภาพครับอ่าผมเกี้ยงหมดเลยเก็บคนครับเก็บพลลมมันเก็บพลลมมันบูม เก็บไปเก็บไปอย่ายิงผมนะอย่ายิงผมนะอ๋ออออ๋ออ๋ออยมันอ๋ออ๋ออ๋อไอ้มันโอ้โหพวกมันเยอะพวกมันเยอะลงไปอีกเราต้องลงไปครับ คือรถพวกคือรถพัดลมเราลงมาครับดีมากพค้งองค์ประชุมยิงรถแลมันเอ้ยมันมีฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าผ่า My hurt, my hurt, my hurt. My hurt. I got a Our base is under attack. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Or mine under attack. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Logan, Logan, Boa, Logan. ออมัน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 โอ้โหมันยำใหญ่ใส่ผมเลยเหรอเสุ่มบอลีสุม <c oughs> ส่มบอดีสุม่มบอี Construction complete. Warning. Psychic dominator detected. Unit lost. Oh, no! We're away, sir! Yeah. We're down! Unit lost! Get oh. oh, on. Get oh, on! Get on! No less Unit promoted. Cannot deploy here. Warning, iron curtain activated. Building. Warning, iron curtain activated. รถเราอยู่ไหนรถเราอยู่ไหนขอโจมตีกันยกใหญ่แล้วพวกนี้มันแข็งแร่งว่าโดนลงไปนี่โดลงไปหาเงินไปดิบักคั Building. Building. Unit lost. Training. Construction complete. Unit lost. Okay, unit, okay, right? ready. unit ready. Mean, green, and unseen. United one low. squared away, sir. Want some shape. Unit ready. Now you see me? Won't no. you genetic Unit promoted.

สีแดงทำไมเกี่ยวกาดจังวะสีแดงทำไมเกี่ยวกาดจังวะตื่นไฟพอไปปุ๊บปั๊บเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไฟฟ้าเราจะไม่พอครับเดินดิเราสร้างคนงานหน่อย

เลวไอ้เลวไอ้เลวไอเลวนี่เอยมีวันอะไรอย่างงี้ก็มีด้วยวะเออเกินไปแล้วลูกพี่เกินไปแล้วเกินไปแล้วต้องกลับมาสูตรเดิมอีกแล้ว นี่เอามันดีเอามันดีเอามันดีสนใจแล้วครับเอามันดีเอามันดีเอามันดีเยอะกว่าครับสนใจลยเราเยอะกว่าลุมได้ลุมไปครับเฮ้ยมันเก่าอ่ะมันเก่าอ่ะ ขอีมมขกเนี่ยผมเจอฝูงโลคิเจียผมเราอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นวะมีมีวงมีบอลอ้าวชนะแล้วครับเฮ้ยหย่าเฮ้ยหย่าเฮ้ยลงขึ้นมาที่หนึ่งได้ไงเนี่ยเงินผมเยอะกว่าเพื่อนนะฮะอทนท้่จริงนะนะเฮ้ยสีแดงเก่งนะครับ โอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องไมค์ดามี่ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณนะครับพี่แอนนะครับกูต้อมนะครับที่เข้ามาเจอกันโดยบังเอิญนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปปฏิบัติหน้าที่ก่อน